หมุนหนึ่งสองสามสี่ห้าว่ะ
มาเราเราปกตินะ ตัวละครอะทำไมไม่โชว์คอ
กูไม่โหลดไงอ๋อ
ไม่แต่ไอ้พุทธคอหัวหาย ใช่แล้ว เล่นกันไปก่อนเลย
เอ้ยพี่ตายได้สามรอบพี่ตายได้สามรอบ
เสียใจว่ะ ไอ้ท่อไอ้ท่อ
อะไร
ในท่อในท่อเลย
ไม่ได้แชร์จอ
ฝั่งไหนฝั่งไหนกูจำได้ฝั่งนี้มีท่อฝั่งนี้ไม่มีท่อ
บอกว่าในในท่อแต่กูไม่รู้ว่าท่ออะไรไง
กูป้องกันตรง
เดี๋ยว
ฮัลโหลทุกคน
อันนี้อันนี้
ไปไหน
เราจะไป ในร้านซูเปอร์มาร์เก็ต ใครมาก็ไม่รู้
แล้วก็หกมี
อ่ะสิบหก
หกหกหก
เก้าหก
อ๋อนี่ไงท่อ
สิบเก้ากับหกเราอยู่ไหนอะห้องเราอยู่ไหนวะ
อยู่กับหนึ่งกับสามพี่
เฮ้ย
เหี้ย
โดนแดงอะไรเงี้ยไม่มีใครบอกเลย
ไม่เห็นดูกล้องอยู่
กูก็ไม่เห็น
น่ากลัวมาก
มันไม่เห็นอะไรเลยอ่ะมันเห็นเป็นเงาประตูแค่นั้นแหละอย่างนี้นั่นแหละ
ใครอยู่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 ฝั่งขวามือกู
น้อง
กูอยู่ไอ้ห้องห้องเก็บเนื้อ
อยู่ห้องเก็บเนื้อเหมือนกันอยู่ห้องเก็บเนื้อ
น้องไม่อยู่แล้วเนี่ยน้องอยู่ห้อง
ไอ้มาตีตกใจหมดเจ็ดไหม
น้องอยู่ห้องเดิมอะน้องไม่ไม่เห็นอะ
มัดเพื่อนเดี๋ยวกูดูรอบๆให้ ถ้ามากูวิ่งก่อนนะเพื่อนนะถ้าเกิดกูหายกูนั่นแหละ
โอ้ย <laughs> บอกกูด้วย มือกูอยู่ที่ตัว อี แล้วอะเอาง่ายๆตอนเนี้ยกูเห็นอะไรมา
กูพร้อม กูพร้อมที่ตัวอีเหมือนกัน
<laughs> ไม่ไม่ใช่แค่นิ้วชี้นะทั้งมือกูเลยนะ
หาย
จากที่กูเคยเป็นโค้ชในทีมมา
ว้ายเหี้ย
มาตอนไหน
พี่โทเปิดเลยพี่โทเปิดเลย
กูไม่บอกแวก
พี่โทปิดพี่โทปิดพี่โทปิด
ปิดแล้วปิดอยู่ปิดอยู่ปิดแล้วอ้อมไม่ใช่ของมาดีกว่า
แต่เมื่อกี้เคี้ยนี่มันน่ากลัวเกมที่กูเคยเล่นมาอีกว่า
อืม
ไอ้เหี้ยไอ้ไฟนายเหี้ยนั่นกูแค่วิ่งก็รอดแล้วเว้ยแต่ไอ้เหี้ยนี่กูไม่รู้วิ่งแล้วรอดหรือเปล่า
ไม่รอดไง ตายเดี๋ยว
พี่โทไป
รอตายละ
แอบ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 
เราจะแอบอยู่ที่